แล้วสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้เงินแสนเงินล้านได้โดยที่แบบไม่ต้องง้อ แล้วก็ไม่ต้องง้อให้คนมาซื้อคอร์ส ไม่ง้อ ไม่ง้อให้คนมาซื้อของในแบรนด์ของตัวเอง ไม่ง้อลูกค้า คือเอาเป็นว่าเรามีบรรทัดฐานยืนหยัดด้วยตัวของเราเอง โดยที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องง้อคนซื้อหรือคนดู โอเคไหม ถ้าเรามัวแต่ง้อคนดูแล้วก็มาง้อว่าให้เขามาติดตามเรานะ คุณเชื่อไหม มันก็จะมีแต่การบังคับ บังคับให้คนอื่นมาทำตามหัวใจของตัวเอง บังคับให้คนอื่นมาทำในสิ่งที่ตัวเองก็ยังทำไม่ได้ เพราะว่าเรา โดนบังคับ ทุกคนไม่ชอบการบังคับ ถูกต้องไหม นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่ปอร์เช่จะมาบอกว่าเราสามารถสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์บนแพลตฟอร์มได้โดยที่เราสามารถเป็นหนึ่งบุคคลที่รวยได้ และความรู้มัน เป็นที่สุด